สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody ใครสั่งให้มึงปล่อย
อย่าผลักลูกฉัน
และนี่คือคลิปที่ทุกคนรอคอยนั่นคือการรีวิวบ้า
เย
น
้
ครั้งแรกนะครับหน้าบ้านของเราคันตรงนี้นะจอดรถได้ทั้งหมดหกคันทุกคน
ส่วนเดี๋ยวค่อยมารีวิวช่องพี่เป็กนะครับผม
เพราะว่ายังไม่ได้ทำเรายังบ้านยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกทุกคนอันนี้คือแบบว่าอยากให้ทุกคนได้รู้เฉยว่าบ้านมันเป็นยังไงกันก็ส่วนเอาไว้นั่งสังสรรค์กันซึ่งยังไม่ได้ทำที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าบางคนอาจจะถามว่าทำไมเราถึงย้ายบ้านสาเหตุหลักๆเลยที่ที่เราพูดกันไปคือที่จอดรถไม่พอพูดตรงๆสนิทกันนี้ก็หกคันแล้วแล้วอยากจะมาลูกค้าผมที่เขาจะต้องมาอาดอีกเคยมาแบบเคยมาเจอกันอะรถไม่เจ็ดคันแล้วที่จอดในบ้านเรามีสองเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ เออ ใช่
โอ้โหต้องไปรบกวนบ้านอื่นอีกสาเหตุหนึ่งพี่เป็กน่าจะพูดไปแล้วคือห้องแม่ห้องแม่คือใช้ห้องครัวเก่าเมื่อก่อนก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เลือกบ้านหลังนี้เพราะว่าห้องมันครบด้วย
เออ ความจริงอ่ะบ้านหลังเนี้ยจุดประสงค์อ่ะเขาคือให้เข้าทางเนี้ยทางหลัก
ใช่เราไม่ค่อยชอบเราจอดรถแล้วเราเข้าข้างหลังอันนี้ง่ายกว่าประตูเป็นประตูไฟฟ้าทุกคน
ใช่ เออเราก็จะบอกรหัสบ้านเราทุกคนนะ
แล้วก็กดเอา มึงจะบอกทำไมอ่ะพอเราเข้ามาครั้งแรกเข้ามาในตัวนี้ครั้งแรกคุณก็จะเจอกับมีตุ๊ดคนหนึ่ง กำลังนั่งทำงานอยู่ ไม่ใช่มาฝั่งนี้ก่อนอย่างแรกนะครับที่ผมจะแนะนำคือห้องน้ำมาแล้วรับแขกมาใครถึงเข้าห้องน้ำนี่คือตู้ปันสุกที่แม่เราเรียกเองว่าตู้ปันสุกคือของใช้เนี่ยใครหมดก็มาเติมไปได้อะไรอย่างนี้
อืม แม่จะไปซื้อของคือทุกเดือนแม่จะไปมาดูว่าอะไรหมดบ้างแล้วแม่ก็จะมาเติมไว้นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ส่วนถ้าเกิดเป็นขนมมาผมจะเป็นฝ่ายเติมตอนนี้ผมจะไปเติมเติมไว้อะเราเข้ามาก็จะเจอเขาเรียกว่าโซนนี้เขาเรียกว่าโซนมินิบาร์อย่างผมอาจจะทำอาหารเช้าค่อนข้างบ่อยเลยจะมีหม้อต้มไฟฟ้าใช่ไหมจะต้มผักทำกรอบ
ใช่ อ่ะฮะ จะบอกให้ว่าบ้านหลังใหญ่หลังโตนะทุกคนแต่ครัวนั้นก็แบบใหญ่ไม่แพ้กัน
อ่ะหนึ่งสองสามแผ่นไหมครับ นี่
ไอ้เหี้ยบ้านหลังเลย โคตร
แต่แต่แต่หน้านี่เราก็เลยคุยกับคุยกับที่บ้านไว้ว่าอันนี้เป็นแค่โซนที่ทำอาหารพวกต้มเท่านั้น
ใช่
อ่ะให้ดูครัวข้างนอกครับทุกคนนี่เป็นอย่างนี้
คือถ้าสมมติว่าแม่จะผัดจะทอดอะไรที่มันแบบว่ารุนแรงอ่ะ
ใช่ ไปข้างนอก
ไปผัดข้างนอกหา
อันนี้คือสิ่งที่ใครๆมาก็ต้องชอบทุกคนพี่เป้ลองถอยออกไปแล้วมองเข้ามาคือคือมันได้กินข้าวแล้วก็แบบบางทีตอนเช้าๆแสงมันก็ส่องแล้วหน้าต่างมันเยอะบ้านนี้สว่างมากครับทุกคนหน้าต่างเยอะไฟเยอะไฟกี่ดวง
ใช่ ใช่ มาบ้านเนี้ยซื้อไฟทั้งหมดเจ็ดสิบสองดวงครับผมเฉพาะแค่ค่าหลอดไฟนะหมื่นกว่าบาท
เออ ไฟแม่งเยอะมากอันนี้ทะลุไปข้างนอกไปสวนข้างนอกได้
อันนี้คือสวนเนี่ยทุกคนคิดว่าหมาพี่จะไม่เหนื่อยได้ไงทุกคนดูดิสวนมันแบบสวนมันกว้างแบบกว้าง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 หมดเลยอ่ะ
มันก็วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยอะไรเงี้ย ไปเราก็มาถึงโซนนี้นะครับโซนนี้เป็นโซนที่มุมโปรดของใครหลายๆคนนั่นก็คือโซนนั่งเล่นของคุณแม่เรา
ใช่ นี่ทำเป็นแอคนิ่งไม่พูดไม่จา
วิ่งไปทาแป้งมาใช่ไหม
เธอทาแป้งเหรอ
แหมพอจะออกก็วิ่งไปทำไปแล้วมานั่งเล่นมือถือแหมไปพลอปไปพลอป
ภาวนา มึงจะให้แม่หน้ามันได้ไง
เออ
ทาแป้งไม่ว่าวันนี้เราบอกว่าเราจะรีวิวบ้านเป๊กพาแม่ทำผม ไงล่ะ
เอาเมื่อวานทำกับข้าวหัวเน่าหัวหนอน
เออ
ไม่เกี่ยวทำกับข้าวเกี่ยวว่าวันนี้เธอจะออกกล้องเธอก็เลยว่าเออพาแม่ไปทำผมหน่อย
เออ จะบอกว่าอันนี้จริงมันหน้าต่างเปิดมันสว่างเลยใช่ใช่และนี้เขาบอกว่าเป็นไม้สักใช่ไหม
หน้าต่างหมดเลยหน้าต่างหมดเลย ใช่เป็นไม้สักครับผม
นอนไม่ปวดหลังเลยแล้วมันดูดวิญญาณมากอันนี้ใครมานอนตัวนี้ก็หลับหลับจริงหลับแบบหลับไปเลยอ่ะ
อ่า ใช่ อีมอสปาร์คไม่นับพ่อเพราะพ่อนับหน่อยก็หลับ
ใช่ ถ้าเกิดมองโดยรวมใครจะมองจะรู้ว่ามันจะออกแนวญี่ปุ่นหน่อยบ้านหลังเนี้ยมันจะแบบมีกลิ่นกลิ่นของญี่ปุ่นหน่อยซึ่งเรารู้สึกโอเคมากมาโซนนี้ก่อนอันนี้เราต้องบอกว่าข้างหลังไงนะข้างหลังเป็นพระแล้ว
อืม อืม คือเราใช้เราใช้ชั้นเนี้ยเป็นเป็นหิ้งพระ
เป็นหิ้งพระแม่บอกว่าพระข้างหลังต้องแบบอย่าโล่งอย่างนี้เออพี่เป๊กก็เลยเอา
เออข้างหลังห้ามโล่ง
handmade ไปก่อน
เออเอาฟิวเจอร์บอร์ดมามาบังไว้ก่อน
ในอนาคตเดี๋ยวจะจะตัดไม้อะไรทำจริงๆจังใช่
ใช่เราจะไปสั่งทำไม้มาทำให้แบบว่าสวย
ประมาณนั้นอันนี้คือห้องดูทีวีทั่วไปทุกคนแล้วมันดีกว่าห้องเดิมตรงที่ว่าทีวีอ่ะมันใกล้แล้วมันใหญ่ใหญ่กว่าเดิมทั้งนี้มันมันขนาดเท่าเดิมอ่ะแต่มันใหญ่ขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอย่างนี้เนี่ยเราดูทีวีอ่ะ
ๆใหญ่ เออ ใช่ เออ อืม อืม
เมื่อก่อนมันไกลนะเดี๋ยวนี้คือแบบ
ใช่อันนี้ก็เป็นทีวีใกล้ไปเลย
เดี๋ยวนี้ทีวีใกล้แล้วแบบแม่งใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะไรเงี้ยโคตรดีแล้วนี้ก็โซนที่ทำงานของคุณสินทุสอนเขาเขาก็ซื้อเก้าอี้ใหม่เขาก็ซื้อ
อืม
iMac ใหม่นี่ก็มีตู้เย็นอีกตู้หนึ่งเพราะว่าบ้านเรามีตู้เย็นทั้งหมดสามตู้เย็นนี่นะครับพอขึ้นมาก็เจอกับห้องทำงานของปาก่อนเลยนะครับผมน่ี่เวลาลูกค้ามาก็จะง่ายๆคือขึ้นมาก็เจอห้องทำงานของปาร์คเลยหนึ่งสองสาม
อืม นี เฮ้ยทำไมมืดจังเลยป้าทำยังไงดีนะ
ห้องอัดเสียง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะอ่าจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
อะไร เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีมาหมดก่อนนี่นี่นี่อันนี้คือห้องอัดเสียงคือห้องทำงานของผมเลยนี่ทุกคน
เอาล่ะ ทุกคนแม่งเหมือนเป็นอาถรรพ์ของบ้านเราไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
เราเราแต่งห้องทำงานกับห้องนอนกันบ่อยสัตว์อะ เดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้ายไอ้เหี้ย
อ๋ออะไรนี้ต้องอยู่ห้องนี้กับห้องเก่าพี่เป๊กชอบห้องไหนมากกว่ากัน
ชอบอันนี้
เนาะ
ใช่อันนี้มันดูแบบว่าเป็นเป็นการเป็นงานแบบเนี่ยคือเขาเรียกอะไรนะ
มันมัน เป็นการเป็นงาน ใช่
ระบบแบบว่าการเสียงสะท้อนอะ
ใช่
แบบว่าเต็มที่เลยไม่
เต็มแล้ว
ไม่อิเละเขะขะแล้วคือแบบว่าแบบรูปแบบเต็ม steam
ใช่แล้วห้องนี้ผมบอกเลยว่ามันมันแบบคุมด้วยระบบทุกอย่างใช้มือถือได้หมดเลยรวมถึงแอร์ด้วยแอร์ก็ใช้มือถือได้เหมือนกันนะผมอยากจะนำเสนอมากเนื่องด้วยบ้านเราอ่ะบ้านหลังนี้ทุกคนแอร์เป็นแอร์เก่าหมดเลยฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแอร์ใหม่
นะ อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า
หมดเลยทีนี้ผมก็เลยไม่รู้จะไปที่ไหนผมเลยติดต่อนี่ไป
อ่า
TeddyAir
อ่า
TeddyAir เขาเรียกว่าเป็นศูนย์บริการในการให้คำแนะนำแล้วก็จำหน่ายแอร์ที่มีมานานมากแล้วหลายปีมากแล้วทุกคนผมก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วก็บอกว่าเออผมจะทำห้องอัดซึ่งเขาแนะนำตัวนี้มาซึ่งแม่งโคตรตอบโจทย์ผมคือคนไม่รู้เรื่องอ่ะคือมึงไปหา
อืม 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 อ่า
TeddyAir
อ่า
และเขาจะแบบว่าแค่บอกห้องและสิ่งที่เราทำให้เขาเขาจะแนะนำให้เลยผมไม่รู้ว่ามันมีแอร์แบบนี้อยู่บนโลกเว้ยผมแค่บอกว่าผมไปทำห้องอัดเสียงครับผมที่ผมต้องอัดเสียงแล้ว
เออ อ่า อ่า
ผมไม่อยากให้แอร์มันเสียงดังให้มันเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ให้มันเย็นอยู่
อ่าอ่า อ่า
เขาให้แอร์นี้มาซึ่งทุกคนเห็นไหมครับว่าแอร์มันจะลงมาโดนตัวเราโหมดนี้คือโหมดที่พอกดปุ๊บแอร์นะมันจะปิดเว้ย
อ่า
แล้วลมมันจะออกตามรูๆ
แอร์มันจะเป็นรูๆเหมือนกันทุกคน
พอผมกดทุกคนดูนะมันจะปิด
ถามว่าแอร์ออกไหมออกนะทุกคนแแต่มันจะออกเบาๆ
อ ออกออกออกเบาๆตามรูเพื่อให้อุณหภูมิแม่งคงที่ทุกคนแล้วมันเงียบไปเลยเว้ย
ตามรู อ่า เออเจ๋งอ่ะ
และห้องก็ยังเย็นอยู่เว้ย
เออเข้าท่า
เนี่ยอ่ะฉะนั้นขอบคุณ TeddyAir นะครับ
นี่
แนะนำให้ทุกคนโหผมแม่งขอบคุณมากๆที่แบบเขาเขาแนะนำดีมากแล้วช่างบริการมาแบบมาตรงเวลามาก่อนเวลาด้วยมาแบบบริการดีมาก
อืม อ่า อ่า อ่า
TeddyAir เขาแบบเป็นเจ้าพ่อเรื่องแอร์มากไม่ว่าจะเป็นแอร์ธรรมดาแอร์อินเวอร์เตอร์อะไรเขามีหมด
อ่าฮะ
แล้วก็ทั่วกรุงเทพปริมณฑล
กรุงเทพปริมณฑลรับหมดอ่า
เขารับหมดเลยครับรับหมดแล้วก็ถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดอ่ะอ่าสั่งสั่งซื้อได้
ลองติดต่อไปทีนึง ชอบในความที่ว่าเขาแนะนำหมดทุกอย่างว่าแบบ
จริงเขาไม่ได้แค่พูดปากเปล่าคือเขาส่งลิงก์ให้ดูทุกตัวอันนี้
อืม อืม อืมคือจะไม่เหมือนกับว่าหลายๆที่ที่แบบว่าเคลียร์คอมมิชชั่นอะไรเงี้ยแต่นี้คือแบบว่าแล้วแต่ลูกค้านะคะแต่ว่าสมมติว่ามี
<laughs> ใช่
แอร์ A B C ถ้าลูกค้าติด A จะมีผลแบบนี้ถ้าติด B มีผลแบบนี้แต่ติดได้หมดแหละแล้วแต่ลูกค้าอะไรเงี้ยเออแต่พี่จะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาในรูปแบบของบริษัทมันน่าเชื่อถือแล้วมีความรับผิดชอบ
อืม ใช่แบบนั้นเลย มันมีความรับผิดชอบ มีการรับประกันให้เรา
ใช่ใช่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดอะไรปุ๊บเราสามารถเคลมกับบริษัทได้เลยซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าตามข่าวต่างๆที่แบบว่ามาล้างแอร์พอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาปุ๊บโทรไปเคลมปุ๊บไม่รับผิดชอบแล้วทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยใช่
ใช่ เขาไม่รับผิดชอบแต่เอออันอันนี้ราคาถูกด้วย
อืม
แล้วก็เขารับผิดชอบด้วยรับประกันด้วยอะไรเงี้ยใช่ใช่อันนี้อันนี้ดีมากๆขอบคุณมากจำชื่อไว้นั่นคือ
ใช่รับประกันด้วยนั่นแหละ
TeddyAir เนี่ยโซนทำงานก็เป็นปกติทั่วไปครับทุกคนอันนี้เป็น
แต่ว่าไอ้ปานน่าจะแบบมีความภูมิใจในเรื่องของโต๊ะทำงานที่แบบว่าตอบโจทย์แล้วตอนนี้
ใช่ตอบโจทย์ใช่ใช่ตอบโจทย์
ไม่เหมือนเดิมแล้ว บ้านเก่าลงทุนไปตั้งสามสี่หมื่นไม่ได้เฮียอะไรเลย built-in โง่ๆอ่า
เพิ่งซื้อเก้าอี้มาเก้าอี้ตัวนี้ก็ support หลังเรา
ของในห้องนี้รวมๆกันเบ็ดเสร็จรวมตกแต่งแล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เป็นล้านหนึ่ง
เป็นล้านครับทุกคนอย่าปล้นนะไอสัตว์
มีกล้องวงจรปิดไอ้สัตว์ห้องกูมีกล้องวงจรปิดนะ
ยาหมู่บ้านกูดุนะอย่านะอย่านะ
เออ แล้วก็บอกเลยเวลาใครมาแต่งตัวโป๊ะๆมานะกูมาดูย้อนหลังดูนมนะ
อุ้ย ผีเจ้าที่
ว่า
ลืมเอาไอ้นี่มาไอ้หัวต่อที่มัน
หัวต้ออะไรวะ
แม่
แต่มึงทำเหี้ยอะไรมึงโดนแกล้ง
จะพูดได้วะไอ้ที่ต่อหัว
หัวต้ออะไร
Nintendo เดี๋ยวค่อยให้ไลน์แมน
หัวต้ออะไรวะ
ไปเอาได้ปะอ๋อใช่มึงมีจอยมาสเตอร์อันนึงใช่กูจำได้ละ
อะไรของมันวะ
นี่ถ้าไม่ติดว่า TeddyAir เขาทำให้กูอารมณ์ดีนะมึงโดนกระทืบไปแล้ว
เออไม่อยากพูดคำหยาบนะ
ควาย
มา
เฮ้ยอยากพูดคำหยาบต่อไปที่ห้องนอนพี่ปาร์คเลย
ห้องนอนที่ปาร์คอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนสั่งด้วยเสียงเหมือนกันเปิดไฟห้องนอน
ทุกอย่างเป็นระบบตอแหลหมดเลยนะครับทุกคน
เนี่ย
ห้องเหมือนกับว่าแบบเหมาะกับการพาบอกว่าผู้หญิงมาซ้ำมากเลยปาร์ค
ห้องเชือดที่ไม่ได้เชือดไอ้สัตว์
เออนั่นแหละ
โคตรน่าเศร้า
เชื่อกันมึงก็เอามือเชื่อกระเจียวตัวเองไง
ใช่นะอันนี้ทุกคนมันเป็นห้องน้ำแบบว่าลิงก์
ห้องน้ำทะลุ
ลิงก์ไปหาห้องห้องแม่ห้องนอนของผมนี่นี่ก็คือ
หุยมีใส่ใบสักด้วย
นี่ก็มีเครื่องกรองอากาศนี่มีแบบทีวีมี Nintendo ไว้เล่นแต่ไม่เล่นเลย
เออ อ่ะฮะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งธรรมดาเนี่ยอันนี้ อันนี้เอาไว้เพิ่งเช็ดกระจกเออเช็ดกระจก
เฮียทุเรศชิบหาย
ใช่เนี่ยบางคนถามที่ป้าใช้น้ำหอมอะไรอ่ะมึงดูนะ
นี่คือน้ำหอมของพี่ปาร์คหมดเลยนะฮะ
ใช่เนี่ยน้ำหอม
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเป็น built-in นะครับผม
ใช่ ใช่ตู้พา built-in เดี๋ยวเราไปกันต่ออันนี้ก็เป็นโซนเก็บพวกอุปกรณ์มันจะรกๆหน่อยว่าเป็นอุปกรณ์ที่มันต้องมีไฟมีขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยก็จะรวมมาตรงนี้
นี่ให้ ใช่ ได้จะมาสุ่มไว้ตรงนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็มีตู้เย็นเนี้ยไว้กินน้ำที่เราเอาไว้ตอนกลางคืนแล้วเราขี้เกียจลงไปข้างล่างก็จะมีตู้นึงไปห้อง
นี่ กลางคืน อืมเข้าห้องแม่จ้ะ
แม่กัน
ปริง้
เย นี่ครับก็สะอาดขึ้นเยอะแล้วทุกคนเปิดไฟหน่อย
เฮ้ยพูดในมือถือดิ
เปิดไฟห้องแม่
เฮ้ย
ไวไวไปสิมันยังไม่พูดเลย
พูดอัตโนมัติอะ
ไม่มึงเปิดอยู่เลยแย่มึงอะ
ไอ้สัตว์
ก็ประมาณประมาณนี้นี่คือห้องแม่คือมีตู้เสื้อผ้า
พี่จะบอกให้ว่านี่แหละคือความความที่แบบว่าไม่รู้นะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบห้องแม่สุดเพราะว่าจากที่แม่ต้องนอนห้องครัว
ใช่
ทุกคนดูนี่คือหน้าต่างรอบห้องนี่หน้าต่างนะจ๊ะ นี่คือหน้าต่างหมดนะจ๊ะนี่หน้าต่าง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 รอบห้องเลยนี่
หน้าต่าง ใช่โคตรดีแล้วแม่ก็จะแบบเปิดหน้าต่างแล้วก็ฟังเสียงฝนทุกคืนเขาจะมีความสุขของเขานี่แล้วก็
เออนาง happy นี่ อันนี้คือห้องน้ำที่ทะลุไป
นี่คือห้องน้ำที่ทะลุไปห้องผมอ่ะนี่นี่คือห้องต่อไปคือห้องสินทุสองทุกคน
ห้องฉันเอง
ห้องนี้คือพี่เป๊กก็ทำรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนบางคนที่ไม่ได้ไปดูช่องไอ้เป๊กแต่ถ้าเกิดอยากดูละเอียดนะ
ใช่ อ่า เออ
ไปกดช่อง pexguylife นะครับก็จะมีรีวิวห้องไอ้เป๊กเลยบอกเผื่อคนอยากแนวมินิมอลอ่ะจะชอบห้องนี้มากอันนี้คือ
ใช่ เออ วันนี้สิริเปิดไฟห้องให้เป๊ก เฮ้ยเฮียบ้านเราแม่งไฮเทคว่ะ
ขั้นแรกเราจะเจอกับเตียงก่อนนะครับเจอกั่บเตียงแล้วก็ห้องทำงานของกายแล้วก็โซนโซนนี้เป็นโซนที่ผมเชื่อว่าจะต้องมีหลายคนมาขอใช้มันถึงเป็นสตูดิโอย่อมๆอันหนึ่งเลยทุกคนโซนนี้โซนเนี้ย
ใช อ่า อ่าใช่มัน มัน feel minimal minimal หน่อย
แล้ว ใช่ใช่ทุกคนสังเกตว่ามันมันจะมินิมอลมากๆแล้วก็พี่เป๊กบอกว่า
อืม
ช่วงนี้ใครมาถ่ายบ้านเราเยอะอะไรเงี้ยเผื่อจะยืมโซนนี้ถ่ายก็เอานี้ออกไปเพราะเมื่อก่อนมันจะติดไงมันก็จะเห็นแล้วรอบนี้ไปก็เลยว่าเกรงใจก็เลยเอาออกมึงจะเกรงใจคนมา
ใช่ อืม ใช่ อันนี้ ไม่ติด
นี่ห้องมึงนะ
<laughs> ไม่เผื่อแบบว่าเป็นแบบงานจ้างไงมายืมถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วห้องเนี้ยที่ผมมองว่ามันดีมากๆเลยคือมันมีระเบียง
อืม
ซึ่งแกออกไปบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ออก
ทำไมอ่ะมันดีมากเลยนะเป็นบาร์ประจอกไปตลอดเลยดูดิทุกคน
ไม่ค่อยได้ออกอ่ะเพราะแต่ก่อนนะชอบออกเพราะว่าบ้านมันหายใจไม่ออก
เนี่ย
แต่ด้วยความที่บ้านหลังนี้แม่งลมมันมันเย็นทั้งหลังอ่ะ
เออแต่ เออแต่แต่ไม่ได้เปิดแอร์เลยอยู่ข้างล่างอ่ะคือคือแอร์ไม่ดีมาก
ใช่ จะให้ดูว่าบ้านกูห้องพี่มินิมอลขนาดไหนอะดูถังขยะที่กายให้พี่ดิ ทุกคนนี่คือถังขยะนะครับ
<laughs> ที่ผมจะนำเสนออันนี้เป็นที่สุดท้ายที่เราจะจบไปรีวิวกันในวันนี้นะครับอันนี้คือเป็นที่ที่แบบว่าตอนผมมาผมแอบอิจฉาให้เป็กที่มันที่มันได้ตรงนี้ไป
อ่า
ทุกคนเราเข้าไปดูอย่างแรกที่ผมอิจฉาเลยคือเขาเรียกว่า
<laughs>
walk in closet
ใช่ นี่คือ walk in closet นะจ๊ะ
คือ ที่คือนี่คือแบบตู้เสื้อผ้าหมดเลย
ใช่
ซึ่งอันนี้มันไม่เหมาะกับผมหรอกผมตู้แบบถ้าเกิดอ่ะผมคนเดียวอ่ะแล้วเสื้อผ้ามันก็ต้องแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม เสื้อกูไม่ได้เยอะปาร์คเอาจริงอ่ะต้องมือนับประตูมีกี่ประตู
ไม่แต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างบนนี้เขารวมกันสิบสอง
หนึ่งสอง อืม ของพี่ประตูเดียว
แล้วเสื้อขาวหมดของมึง
เข้าใจไหม ใช่ ของพี่เสื้อขาวหมด เนี่ยมึงเปิดดูเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่
อ่า
เห็นไหมกูมีแต่เสื้อขาว
แล้วก็เหลืออันนี้สีนี่คือชุดนอนนะทุกคน
อันนี้ของไอ้กายด้วยคือกูบอกแล้วว่ากูประตูเดียวนี่ของพี่อะคือนี่พี่มีเสื้อแค่นี้ทุกคน
อะไร เออ และนี่คือที่ที่ผมอยากนำเสนอมาทุกคน ไปครับ
เดเดเด
นี่ห้องน้ำสินทุสอนทุกคนผมโคตรอิจฉาตอนมาแรกๆอ่ะ
ไงล่ะจ๊ะ อุ้ย มึงพับฝาตู้ดีๆดิรู้ป่ะทำไมพี่ยังเปิดไว้
ทำไง
วันนั้นพี่แช่น้ำ
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าลมแม่งแรงจัดวันนั้นแล้วลืมปิดหน้าต่างอะ
อ่า
แม่งพัดอีตู้เหี้ยนี่ลงมาจุ่มน้ำแบบเนี้ย
เหรอ
เลยต้องอ้าไว้
ไอ้เหี้ยโคตรบังแต่ว่าอันนี้ทุกคนเห็นไหมพี่เป๊กมีอ่างอาบน้ำแบบว่า
ใช่
ส่วนตัวเลยคนดูดิดีอ่ะ
นี่อันนี้
ดีอ่ะคนโซนอาบน้ำและแม่งดีตรงที่ว่ามันมีปลั๊กไดร์เป่าผมอยู่ในห้องน้ ซึ่งผมไม่มี และที่สำคัญสำคัญไปมากกว่านี่คืออะไรทุกคนรู้ไหมมีหมอยไอ้เหี้ย
เอาหมอยจริง แล้วมึงจะมาอยู่ต้องเหี้ยอะไรล่ะ
หมอยหรือขนตูดอะ วันนี้ก็หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ใครที่
แล้วก็กดชักโครก
มี มีความฝันในการอยากได้บ้านอยากมีบ้านอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้
อ่า ครับผมทุกคนคืออยู่กับเราตั้งแต่บ้านทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆนะทุกคนขอบคุณทุกคนถ้าไม่มีทุกคนแล้วก็ไม่มีวันนี้ทุกคนขอบคุณมากๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ขอบคุณทุกคนมากๆเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่เป็กกับต่อๆไปด้วยอ่ะวันนี้หากชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่บอกไปนะครับช่อง Parkmalody แล้วก็ช่อง
อืม อืม อืม
pexguylife แล้วก็ช่องเพลงมีสองเพลงมึงมาร้องเพลงได้แล้ว
เออจริง
เออเดี๋ยวเริ่มนะว่างกันแหละ
เออ
ไปไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายจ้า
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 